ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อพูดคุยกันถึงการพัฒนานะคะสถาบันอุดมศึกษาในส่วนของภาคเอกชนกันนะคะกับแขกรับเชิญของเราค่ะเมื่อสักครู่นี้ในส่วนของท่านรองเองก็เน้นย้ำว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือหลักสูตรที่เกี่ยวเนื่องกับการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมพลังงานต่างๆเนี่ยนะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าในส่วนของด้านการแพทย์หรือว่าสาธารณสุขนะคะตรงนี้มีมุมมองยังไงคะ
ครับ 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 ที่จริงเนี่ยมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ยเริ่มผลิต แพทย์มาแล้วหลายปีนะครับมีมหาวิทยาลัยรังสิตเป็นผู้เริ่มต้นขณะนี้ก็มีมหาวิทยาลัยอื่นนะฮะเช่นมหาวิทยาลัยสยามก็เริ่มผลิตแพทย์แล้วเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
เราค่อนข้างมั่นใจนะว่าแพทยสภากับเราเนี่ยจับมือกันอย่างดีแล้วก็แพทยสภาเองก็ดูแลอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นแพทย์ทุกคนที่จบมาจากมหาวิทยาลัยเหล่านี้ไม่ว่าจะเอกชนหรือรัฐสอบข้อสอบเดียวกัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะ สอบข้อสอบเดียวกันวัดด้วยมาตรฐานเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เป็นที่เชื่อมั่นของสังคมได้ว่าออกมาแล้วมีมาตรฐานครับ
อ๋อ ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าจบออกมาเป็นคุณหมอเนี่ยรักษาคนไข้ได้เหมือนกันมาตรฐานไม่ต่างกันเลย
ครับ เหมือนกัน ครับ
นะคะทีนี้ค่ะมาในส่วนของปี 2558 AEC ก็จะเปิดอย่างเต็มรูปแบบละ
ครับ ฮะ
การพัฒนาทางด้านการศึกษาของสถาบันอุดมศึกษาเอกชนควรเป็นไปทิศทางไหนคะ
ครับ ทั้งเอกชนและของรัฐขณะนี้มีความพร้อมแล้วก็เตรียมความพร้อมมากขึ้นในเรื่องของการรับ
ค่ะ
AEC เรามีวิชาชีพหลายวิชาชีพที่เรามีข้อตกลงของอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชกรเทคนิคการแพทย์การท่องเที่ยว
ค่ะ อ๋อ
นะมีอีกหลายวิชาชีพสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเป้าหมายของทุกมหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับหลายมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะเอกชนเนี่ยขณะนี้เนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวนะครับโดยออกไปจัดการศึกษาณต่างประเทศ
ค่ะ อืม
ซึ่งเราจะไม่เข้าไปคุม
ค่ะ
นะเราก็จะปล่อยเขาไปอยู่ในกฎหมายของแต่ละประเทศเราไม่เกี่ยวนะแต่ว่าเราก็จะดูอยู่ห่างๆว่าอย่าให้เกิดปัญหาขึ้นนะ
อืม
ส่วนของรัฐก็เช่นกันขณะนี้ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวอย่างไรก็ตามมีความตกลงกับมหาวิทยาลัยต่างๆมีข้อตกลงว่าอาจจะต้องได้2ปริญญา
ค่ะ
ช่วยกันจัดได้2ปริญญาหรือว่าไปช่วยเขาจัดโดยเฉพาะเรื่องสาขาทางการแพทย์เนี่ยเป็นความต้องการอย่างสูงของเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เรายังเป็น ประเทศที่มีมาตรฐานสูงที่สุดในอาเซียน
อ๋อ
นะไม่ว่าจะเป็นพยาบาลหรือแพทย์
ค่ะ ค่ะ
นะแพทย์เรากับ สิงคโปร์เนี่ยพอๆกัน นะแต่ว่าของพยาบาลนี่เรายังเป็นที่หนึ่งอยู่
อ๋อค่ะ
ในเขตนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็อยากให้เราเข้าไปช่วยดูแลมหาลัยต่างๆก็ค่อยๆขยับขับเคลื่อนไปอย่างไรก็ตามกลับมาที่เรื่องของมาตรฐาน
ค่ะ
นะเราก็มีข้อจำกัดในเรื่องของครูบาอาจารย์ เราต้องใช้ครูบาอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญมีประสบการณ์สูงนะครับแล้วก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเอกชนจะได้เปรียบกว่ารัฐตรงที่เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้เขาสามารถจะลงทุนแล้วก็ดำเนินการได้รวดเร็ว
อืม ค่ะ
ของรัฐอาจจะบอกว่าได้งบประมาณแผ่นดินวันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับว่าถึงแม้จะได้งบก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะฉะนั้นการพัฒนาเนี่ยสู้ทางเอกชนไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามการผลิตบุคลากรเหล่านี้รองรับเนี่ยไม่ว่าของรัฐและเอกชนขณะนี้ทุกคนเตรียมพร้อมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้ในส่วนของการให้การสนับสนุน
ฮะ
พัฒนานะคะสถาบันอุดมศึกษาเอกชนสกอให้การสนับสนุนยังไงบ้างคะ
ฮะ เรามีหลายรูปแบบนะครับขณะนี้เอกชนกับรัฐเนี่ยเราถือว่าเป็นผู้เดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเวลาที่เรามีการจัดประชุมอะไรต่างๆนี่เราเชิญทั้งหมดเรามีการอบรมนักบริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยเราก็เชิญทั้งหมดแล้วก็เข้ามาร่วมกันเป็น
ค่ะ
เครือข่ายทำงานด้วยกันนะให้ข้อเสนอข้อคิดร่วมกันนะครับนั่นเป็นเรื่องของ เรียกว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัยเอกชนกับของรัฐนอกจากนั้นแล้วเรายังมีการสนับสนุนเป็นเงินทุน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราต้องช่วยเอกชนในเมื่อเขาลงทุนสูงเนี่ยเราก็ต้องช่วยเขาเราจะมีเงินทุนที่เรียกว่ากองทุนพัฒนามหาอุดมศึกษาเอกชนซึ่งจะเป็นเงินกองทุนที่ให้กู้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ
ค่ะ
นะแล้วก็คืนในระยะเวลาอันยาว ยาวหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้
ค่ะ
ลดความเดือดร้อนของเอกชนที่จะต้องไปลงทุนต่างๆรวมทั้งการที่จะส่งคนไปพัฒนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นงบประมาณส่วนนี้เนี่ยก็ให้ไปสร้างตึกกับให้ไปพัฒนาบุคคล
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
มีมาหลายๆแห่งเข้ามาใช้บริการนี้อยู่เป็นประจำครับ
ค่ะซึ่งเราเองก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะทีนี้อยากจะให้ท่านรองฝากทิ้งท้ายนะคะสำหรับเด็กๆเยาวชนที่เตรียมตัวสอบ
ใช่ครับ
Admission นะคะให้แง่คิดดีๆสักนิดหนึ่งค่ะคือในช่วงเวลานี้หลายคนก็อาจจะกลัวการพลาดหวังนะคะ
ครับ ครับ ก็ อันที่หนึ่งเลยนะครับท่าน ต้องเรียกว่าเด็กๆเยาวชนทั้งหลายเนี่ยพิจารณาตนเองซะก่อนว่าชอบเรียนอะไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรียนอะไรได้บางครั้งเราชอบวิชานั้นวิชานี้แต่เราเรียนไม่ไหวก็ต้องยอมรับว่าเราเรียนไม่ไหวอย่าไป ในส่วนที่เราชอบและไปไหว
ค่ะ
นะครับแล้วก็มองอนาคตว่าออกมาแล้วเนี่ย จะประกอบอาชีพอะไรถ้าจะเป็นอาชีพที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปเรียนเสริมเฉพาะส่วนที่เราขาด ก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าอยากจะไปประกอบวิชาชีพเนี่ยมันมีการแข่งขันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องฟิต
ค่ะ
พอสมควรนะครับแล้วก็เมื่อได้เรียนแล้วเนี่ยก็ต้องเรียนอย่างเต็มที่ไม่ว่าของรัฐและเอกชนในวันนี้มีมาตรฐานใกล้เคียงกันโดยเฉพาะในสาขาวิชาชีพ
ค่ะ
นะมีมาตรฐานใกล้เคียงกันมากแล้วก็ถ้าท่านสามารถเข้าไปแล้วก็มุมานะสอบแข่งขันสอบจนได้มาแม้แต่ครุสภาก็ออกกฎใหม่ว่าต่อไปนี้การเรียนครูเนี่ยต้องจบมาก่อนแล้วถึงไปสอบใบประกอบวิชาชีพครูได้
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นมาตรฐานกลางเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกันหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าเรียนที่ไหนแล้วก็จะจบออกมาประกอบวิชาชีพได้เลย
ค่ะ
วันนี้ก็จะใกล้เคียงกันมากขึ้น
ค่ะนะคะชัดเจนเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นอยากจะได้รับทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะถึงความเคลื่อนไหวทางด้านของการศึกษาสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ในเว็บไซต์ของสกอ.ด้วยนะคะไม่ว่าจะสอบ Admission ได้มหาวิทยาลัยของรัฐหรือของเอกชนไม่ต้องกังวลนะคะคุณภาพทัดเทียมแล้วก็เท่าเทียมกันอย่างแน่นอนเพราะว่าเรามีนะคะหน่วยงานสำคัญอย่างสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือว่าสกอ.
คอยตรวจสอบมาตรฐานแล้วก็คุณภาพของหลักสูตรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจรตติยกวีนะคะ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันพร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน กลับมาพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ